สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นเหรียญรุ่นสองนะครับบล็อกหลังเลขเจ็ดหางยาวมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับผมราคาเนี่ยหลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะแต่ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตแรกนะครับบริเวณด้านหน้านะเป็นรุ่นสองนะครับเจ็ดหางยาวนะครับเป็นบล็อกบ๊วยสุดของรุ่นสองมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะจุดตำหนิแรกนะผมดูนะเส้นลวดนะครับจีวรนะครับผมตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดนะครับจีวรนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกหนาๆนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่าถ้าเป็นรุ่นสองนะครับเจ็ดหางยาวเนี่ยจะด้านหน้าเนี่ยเขาจะตื้นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงพศนะครับเลขสองกับเลขห้านะครับผมจะปั๊มไม่ติดนะครับผมจะเป็นเส้นลวดแบนๆเกินไปกับพื้นเหรียญนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเลขสองนะกับเลขห้าเนี่ยตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับกลืนไปกับพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณตรงด้านข้างนะครับผมมุมล่างเลขสองเนี่ยจะมีขี้กากลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหน้าผากท่านนะครับผมจะมีร่องน้ำนะครับลักษณะคล้ายๆเล็บจิกลงไปนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงกลางนะครับผมหน้าผากท่านเนี่ยจะมีลักษณะเป็นร่องน้ำลึกลงไปนะครับลักษณะคล้ายๆเล็บจิกลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สามนะจะเป็นร่องลึกคมลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงไหล่ท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเม็ดขี้กากนะครับโดดเด่นขึ้นมานะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมไหล่นะครับฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขี้กากนะครับลอยขึ้นมานะครับโดดเด่นเลยนะครับผมบริเวณตรงสองก้อนเนี่ยเขาจะโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็จะมีก้อนเล็กๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้งองูนะครับตรงมุมฝั่งขวามุมล่างเนี่ยจะมีขีดหนาๆนะครับนูนขึ้นมานะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงใต้งองูนะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับหนาๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วตรงหางงองูเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเป็นแท่งนะครับเป็นขีดเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะมุมฝั่งขวาเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้พื้นเนี่ยจะเป็นรุ่นสองนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะมีหลายบล็อกนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นบล็อกบ๊วยสุดนะครับราคาเนี่ยจะเป็นราคารุ่นสองที่ถูกที่สุดนะพื้นเนี่ยพื้นบล็อกด้านหน้าเนี่ยจะใช้พื้นบล็อกรุ่นแรกนะครับผมจะมีขี้กากนะครับลอยขึ้นมานะครับผมบล็อกเนี่ยจะเป็นบล็อกที่ปั๊มมาเรื่อยๆนะครับผมลักษณะเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยนะครับกับตัวเลขเนี่ยจะตื้นลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมลักษณะของตัวหนังสือนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะถ้าทุกท่านเจอลักษณะแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับที่พื้นเนี่ยมีขี้กากลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะราคาเนี่ยอาจจะไม่แพงมากนะครับผมแต่ก็มีมูลค่าในตลาดนะราคาที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับมีแบบนี้นะผมยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะตัวหนังสือเนี่ยเขาก็จะตื้นๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเกิดจากการที่ปั๊มหลายครั้งนะครับผมบล็อกข้างหน้าเนี่ยปั๊มหลายครั้งนะแต่ด้านหลังเนี่ยนะครับผมจะตึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูกันนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับใบหน้าของท่านบริเวณนะครับใบหน้าของท่านนะครับผมลักษณะใบหน้าเนี่ยก็จะตื้นลักษณะแบบนี้นะครับจะไม่คมเหมือนรุ่นแรกนะครับใบหูเนี่ยเขาจะไม่ติดนะครับผมแต่มีมูลค่าในตลาดนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับตื้นๆเบอร์ๆลักษณะแบบนี้นะครับผมผิวรมดำเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะอันนี้ก็คือบริเวณด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับบล็อกเลขเจ็ดหางยาวนะผมจะดูนะครับบริเวณเลขเจ็ดมุมล่างตรงกลางนะครับผมเลขเจ็ดเนี่ยหางเขาจะยาวนะครับผมแล้วบริเวณในตัวเลขเจ็ดเนี่ยจะมีขีดนะครับด้านในอีกทีหนึ่งนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับบล็อกเลขเจ็ดหางยาวนะครับลักษณะของตัวเลขนะครับเลขเจ็ดเนี่ยเขาจะยาวนะครับโค้งขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแล้วในตัวเลขเลขเจ็ดนะครับบริเวณด้านบนเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดนะครับด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงกลางเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดนะครับผมจะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณด้านในเส้นลวดเนี่ยก็จะมีเส้นลวดอีกทีนึงนะครับผมในความเข้าใจของผมนะลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตนะครับที่สองในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันจะดูนะบริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงนะครับลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะบริเวณตรงหัวอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะจะมีเส้นลวดนะครับคมเลยนะครับบริเวณตรงหัวอักขระนะแล้วก็จะมีเส้นแตกเป็นขีดนะครับหลายๆขีดเลยนะเราโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงหัวอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างเนี่ยบริเวณตรงนี้เห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับเป็นเส้นลวดคมเลยนะครับบริเวณตรงหัวอักขระนะแล้วบริเวณด้านบนหัวอักขระเนี่ยก็จะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับอ่าแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมหลายๆเส้นนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอ่าแล้วเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระด้านบนตรงกลางนะครับผมใต้เส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นซ้อนอีกทีนะอ่าเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระตรงกลางด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมแล้วใต้เส้นลวดเนี่ยก็จะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ด้านในอีกทีนึงนะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับผมมุมฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยมุมฝั่งขวาก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญเช่นกันนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงนะครับเพราะเกิดจากการแกะบล็อกใหม่นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะขอบนะครับผมก็จะเป็นขอบแบนนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะแล้วเส้นลวดอักขระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะลักษณะของพื้นเห็นไหมครับเขาจะตึงลักษณะแบบนี้ผิวร่มดำนะครับผมก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณตรงกลางนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่านะครับอาจจะไม่แพงมากนะครับผมหลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งขวาด้านบนนะครับผม ถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมผิวเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณนะอักขระตรงกลางกันเส้นลวดอักขระนะครับผมลักษณะเห็นไหมจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับเขาจะคมลักษณะแบบนี้นะบล็อกหลังเนี่ยมีหลายตัวนะครับเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นบล็อกรุ่นสองนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นบล็อกบวยสุดนะครับเจ็ดหางยาวนะครับผมแต่ก็มีมูลค่านะครับผมลักษณะเจ็ดหางยาวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับตัวตัดหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับผมมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตัวตัดนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้าย ลักษณะของตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะมีแบบนี้นะครับผมผมยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมเป็นรุ่นสองนะครับบล็อกบวยสุดนะเจ็ดหางยาวนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับตัวตัดนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งขวาลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะตัวตัดตรงกลางนะครับมีแบบนี้นะครับผมผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมเฉียงล่างนะครับผมมุมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับผมบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะตรงตูดเหรียญเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับตัวตัดเนี่ยลักษณะเนี่ยเขาจะตัดถี่ๆลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ